วันนี้ผมจะมารีวิวการสมัครแพ็กเกจไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed ความเร็ว 20 เมกะบิตกันนะครับมาลองรับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับอ่ะมันก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังสามารถสมัครใช้งานกันได้อยู่นะครับแต่อยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่ต้องการแพ็กเกจตัวนี้นะลองกดเลขรหัสที่ผมจะ รีวิวต่อไปนี้นะครับลองกดดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามันมี SMS หน้าตาแบบนี้มานะครับสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอประมาณนี้นะครับก็แสดงว่า ซิมของเราเนี่ยก็สามารถที่จะ สมัครใช้งานกันได้นะครับและก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะครับผมก็จะบอกกับทุกๆคนอย่างนี้ก่อนนะครับโปรเสริมก็คือโปรเสริมนะครับมันมีวันหมดอายุมันมีวันหมดการใช้งานนะครับอาจจะสมัครไม่ได้นะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้ทีหลังนะครับหรือว่า เลยวันเลยเวลามาหลายวันหลายเดือนหลายปีหรือว่า2ปี3ปีไปแล้วเนี่ยก็อาจจะสมัครไม่ได้นะครับโอเคไปลองรับชมรีวิวกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มีมือถืออยู่2รุ่นนะครับก็คือเครื่อง iPhone mini นะครับ13 mini กับ Oppo ให้รุ่นเก่ามากเลยนะครับ A12 รุ่นนี้เก่ามากนะครับปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะหนืดแล้วก็หน่วงมากๆเลยนะครับไม่ค่อยลื่นไหลแล้ว ผมเนี่ยเอาไว้แชร์ hotspot นะครับเอาไว้แชร์ hotspot ยิงตรงเข้าทีวีเอาไว้ดูซีรีส์เกาหลี หรือเอาไว้ดู YouTube จอใหญ่ๆนะครับ พอดีอินเทอร์เน็ตมันหมดพอดีนะครับปกติเนี่ยผมใช้8เมกะบิตอยู่นะแต่วันนี้จะเปลี่ยนละเบื่อละอยากได้ความเร็วมันสูงขึ้นมาหน่อยนะ <laughs> เอา20ไปเลยจัดให้ทุกๆคนได้ดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผม ไม่มีตังเลย เดี๋ยวผมเช็คให้ดูกันก่อนนะครับดอกจาน1 2 3สี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออกนี่ เช็คให้ทุกๆคนได้เห็นกันนะครับนี่0 บาทนะครับมีโบนัสอยู่15 บาท วันใช้งานเนี่ย โอ้โห วันสุดท้ายพอดีนะครับวันที่26เดือน1 66นะครับผมต้องรีบเติมเงินละไม่งั้นวันใช้งานหมดนะครับโอเคเดี๋ยวผมเติมเงินแป๊บหนึ่งนะโอเคทุกคนผมเติมเงินแล้วครับนี่ SMS มาพอดีเลยนะครับนี่ผมเติมเงินไปแล้ว SMS ตัวแรกนะครับเขาก็บอกว่าคุณได้รับคะแนนสะสม8 True Point จากการเติมเงินนะครับผมเติมเงินไป200 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับดอกจาน1 2 3สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ ฮ่าเห็นไหมครับ ผมไม่มีเงินเลยผมก็เติมแล้วนะ200 บาทโปรตัวนี้จะมีราคา200 บาทถ้วนๆเป๊ะๆนะครับการที่จะมาสมัครโปรเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตใดๆเลยนะครับอย่าลืมปิดการเชื่อมต่อเอาไว้ด้วยนะทุกคนนี่การเชื่อมต่อนะครับสำคัญมากนะครับไม่งั้นเงินอาจจะหายหมดนะครับก็กดไปเลยนะครับราคา200 บาทนะจึกนี่ ดูสิว่า SMS จะมาในรูปแบบไหนนะครับก็รอ SMS แป๊บหนึ่งนะครับ รอ SMS นะครับ เฮ้มาแล้วครับนี่ เปิดดูกันเลยนะครับ นี่ SMS ก็ได้แบบนี้ครับแพ็กเกจ เน็ตเร็วโอ๊ยมาอีกแล้วนะครับ อ้าว มาอีกแล้วนะครับผมไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนได้ยินกัน แพ็กเกจเน็ตเร็ว 20 เมกะบิตนะครับไม่อั้นบวก Wi-Fi ไม่อั้น30 วันต่ออายุอัตโนมัตินะครับใช้งานได้ถึงวันที่ 24 เดือน 2 2023 นะครับเห็นไหมครับนี่คือโปรอินเทอร์เน็ต ในปี 2023 นะครับอันนี้ผมก็สมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ความเร็วกันหน่อยดีกว่านะครับว่าความเร็วจะเป็นประมาณไหนนะครับผมก็จะโหลดแอป Test Speed กันนะ ไอตัวนี้ผมชอบใช้นะครับแต่ทุกวันนี้ใช้กับเครือข่าย True ไม่ดีนะครับเพราะว่าเราจะได้สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มันไม่ตรงกันนะครับก็ต้องมาตัวนี้นะครับเนี่ยสีแดงๆตัวนี้นะครับ จึก นี่แล้วก็ติดตั้งนะครับตัวนี้ มันจะ ดึงสัญญาณได้แม่นกว่านะครับ speed จริงๆมันก็จะแม่นกว่านั่นเองเราจะได้รู้ครับว่า speed ที่แท้จริงของ สัญญาณของเราเนี่ยมันเป็น อย่างไรนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง 4G นะครับก็ดูกันซิว่าความเร็วมัน วิ่งดีหรือเปล่านะสำหรับอินเทอร์เน็ต4 เมกะบิตนะครับเอ้ยไม่ใช่20 เมกนะครับ นี่ครับวิ่งไป18แล้วนะ17ก็ประมาณ18เมกะบิตนะครับจาก20เมกะบิตนะครับอันนี้สำหรับเครื่อง 4G นะครับ เครื่อง 5G ก็จะ test speed ได้ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละประมาณนี้มันไม่ห่างกันมากนะครับเพราะว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตแบบจำกัดความเร็วนะครับความเร็วแค่20เมกะบิตนั่นเองมันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับไม่เกิน20นั่นเองนะมันไม่ใช่เน็ตเต็ม speed นะครับมันจำกัดเอาไว้ อันนี้คือสัญญาณ 4G ครับ5G ก็ไม่แตกต่างกันนะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราไปดูYouTube กันหน่อยนะครับ นี่ เครื่อง Oppo เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับการประมวลผลในการรันแอปต่างๆเนี่ยมันก็จะเชื่องช้านะครับมันไม่เหมือนมือถือรุ่นสมัยใหม่นะรุ่นนี้ก็ 3-4 ปีมาแล้วครับ เก่าแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูกัน นี่เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บเลยครับ20 เมก ว้าว แล้วเราก็ เดี๋ยวเรา รอแป๊บหนึ่งครับรอโฆษณาข้ามหน่อย โอเคแล้วเราก็ข้ามโฆษณาครับนี่ อันนี้คือช่องใหม่ของผมนะครับนี่เป็นโลโก้หน้าผมเองกับแฟนนะครับก็เป็นช่องท่องเที่ยวครับ ว่างๆผมก็ไปท่องเที่ยวเนาะ ก็เลยเปิดแยกไปครับก็คือช่อง PK Travel นั่นเอง PK Travel for you ครับ ผมก็จะเปิดเป็น1080 1080p นะครับนี่ แล้วดูซิว่าขีดมันยังวิ่งอยู่หรือเปล่านะครับ เป็น 1080 แล้วใช่ไหม1080 แล้วนะครับก็ดูขีดนะครับ
นี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวของชะอำนะครับ
นี่ ขีดยังวิ่งอยู่นะครับ
และก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแยกจากการท่องเที่ยวทริปชะอำนะครับ
ขีดยังวิ่งนะ
ก็จะแยกออกมานะ จะให้ทุกๆคนท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูกันว่า
โอเค ถ้า YouTube มันลื่นไหลนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่อง แอปอื่นๆนะครับแอปอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า อะไรก็ดีนะครับ ซีรีส์ Netflix อะไรนะครับมันก็โอเคเลยเดี๋ยวเรามาทดสอบ การแชร์ Hotspot เข้าทีวีกันหน่อยดีกว่าดีไหมโอเค ว่าสัญญาณมันจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวไป ลองแชร์ Hotspot เข้าทีวีกันครับตอนนี้ผมก็เชื่อมต่อไร้สายเข้าทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ มือถือผมก็วางอยู่ตรงนี้นะนี่มือถือผมนะครับวางอยู่ใกล้ๆกับทีวีนะครับ คราวนี้ผมก็จะกดตกลงนะครับแล้วผมก็จะไปเชื่อมYouTube นั่นเองนะ นี่ครับอันนี้คือสัญญาณที่เชื่อมแล้วนะครับเห็นไหมนี่จะเป็นสีฟ้าๆนะครับถ้าใคร ทีวีเป็นรุ่นสมาร์ททีวีนะครับก็ลองใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะครับเอามือถือมาปล่อย hotspot มือถือที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับทุกคนโอ้ยเก็บเอาไว้ก็ นะแบตเสื่อมเปล่าๆเอามาปล่อย hotspot เข้าทีวีดีกว่าดูจอใหญ่ๆนะครับ ดูซีรีส์ดู Netflix อะไรก็ได้เนี่ยผมก็มีนะครับเนี่ยมี YouTube VIU นะครับแล้วก็Netflix เนี่ยเอาไว้ดูหนังครับฟินๆเลย20 เมกนะครับเดี๋ยวเรามาดู YouTube กันดีหน่อยดีกว่านะ
เดี๋ยวนี้การซื้อซิมการ์ดนะครับจำกัดเอาไว้ 5 หมายเลขต่อ 1 บัตรประชาชนนะ
นี่ครับชัดแจ๋วครับทุกคนนะโอ้ยคมชัดลึกเลยนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูจอใหญ่ๆได้นะครับเอามาแชร์ hotspot นั่นเองนะครับสำหรับ เน็ตไม่อั้นไม่จำกัด 20 เมกะบิตนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการรีวิวการสมัครแพ็กเกจไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ สัญญาณนะครับ มันจะแรงหรือไม่แรงเนี่ยก็อยู่ที่พื้นที่การใช้งานนะครับ พื้นที่ของทุกๆคนเนี่ยอาจจะมีการใช้งานเครือข่ายทรูเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้ speed เนี่ยมันอาจจะไม่แรงนะครับ แล้วก็ speed จะแรงไม่แรงเนี่ยมันก็มีหลายปัจจัยเข้ามา เป็นส่วนองค์ประกอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือนะครับ หรือว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุซิมการ์ดแต่ละประเภทนั่นเองนะครับซิมแต่ละประเภทเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางซิมเนี่ยมันก็จะแถมพวกโซเชียลมาให้นะ มันแถมอินเทอร์เน็ตที่เป็นแพ็กเกจโปรหลักของซิมมาให้เนี่ย มันแถมเฟซไลน์มาให้ มันแถม IG มาให้ มันแถมโอ้โหโซเชียลแบบ 14 แอปมาให้ฟรีๆ แต่ความเร็วมันวิ่งแค่ 4 เมกนะครับ <laughs> พอเราจัด 20 เมกไปเล่น Facebook ไปเล่นไลน์เอ๊ะทำไมมันเชื่องช้าเหลือเกินวะ ก็เพราะว่ามันติดโซเชียลนั่นเองนะครับ speed มันบางทีเนี่ยมันอาจจะมาไม่เต็ม เวลามันมาเต็มเนี่ยเราเล่นโซเชียลมันก็วิ่งแค่ 4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะติดประเภทซิมนั่นเองก็ลองเช็คกันดูก่อนนะครับ ไอประเภทซิมตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้คุยกันคลิปต่อๆไปก็แล้วกัน ยังมีเรื่องคุยอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองจัดกันไปนะครับสำหรับโปร 20 เมกะบิตนะ ยังสมัครกันได้อยู่นะครับ ในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ